จากปัญหาวัชพืชในน้ำอย่างผักตบชวาที่สร้างปัญหาให้แม่น้ำลำคลองเน่าเสีย และกีดขวางการสัญจรทางน้ำ สู่การคิดค้นนวัตกรรมเครื่องกำจัดวัชพืชลอยน้ำแบบบดละเอียด สู่การใช้ประโยชน์ทางการเกษตรของชุมชน ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตต้นแบบเครื่องกำจัดวัชพืชลอยน้ำแบบบดละเอียดของเขื่อนภูมิพล และนำไปต่อยอดพัฒนาใช้งานไปยังโรงไฟฟ้าอื่นๆ ของกฟผ.ลดผลกระทบต่อกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าเขื่อนเจ้าพระยา กรณีวัชพืชลอยน้ำไหลปิดทางกั้นร่องน้ำที่ไหลเข้าโรงไฟฟ้า สร้างความเชื่อมั่นและสนับสนุนการคมนาคมทางน้ำของประชาชน การประมงพื้นบ้านและเรือแพนำเที่ยวในพื้นที่เหนือเขื่อนภูมิพล มีความสะดวกและปลอดภัยอย่างเป็นรูปธรรม อีกทั้งยังแปรรูปวัชพืชลอยน้ำที่ผ่านการบดละเอียดเป็นอาหารสัตว์และปุ๋ย เพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างอาชีพเสริมให้กับชุมชนอีกด้วย
เนื่องมาจากปัญหานะครับ ปัญหาผักตบชวานะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ บริเวณเหนือเขื่อนภูมิพลนะครับมีจำนวนผักตบชวาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ไร่นะครับทางกระผมและทีมงานเนี่ยก็เลยมาหาระดมแนวความคิดว่าจะช่วยแก้ปัญหาให้สำหรับปัญหาผักตบชวาของเขื่อนภูมิพลให้กับสำหรับองค์กรอย่างไร
สำหรับจุดเด่นของนวัตกรรมเครื่องกำจัดวัชพืชลอยน้ำแบบบดละเอียดนั้น สามารถกำจัดผักตบชวาได้มากถึง สองหมื่น กิโลกรัมต่อชั่วโมง ขณะที่ระบบขับเคลื่อนเรือได้มีการประยุกต์ใช้หลักการทำงานของกังหันชัยพัฒนาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาประยุกต์ใช้ให้เครื่องกำจัดผักตบชวาแบบบดละเอียดนี้ สามารถขับเคลื่อนพร้อมทั้งเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำไปในตัวได้ด้วย
ระบบ ขับเคลื่อนเรือนะครับระบบต่อไปก็คือระบบขับเคลื่อนเรือ ขับเคลื่อนเรือเราก็ไปเห็นแนวความคิด แนวความคิดกังหันชัยพัฒนาของในหลวงรัชกาลที่เก้าเอามาประยุกต์ใช้ก็คือตามเรือท้องตลาดทั่วไปเนี่ยที่ท่านเห็นก็คือเอาล้อขับเนี่ยจะเป็นล้อเปลือยเราก็ได้ดัดแปลงนะครับเอามาประยุกต์ใช้ก็คือเราทำครอบไอ้ครอบตัวนี้ครอบครอบที่ล้อตัวนี้นะครับเพื่อจะเป็นการรีดรีดผลักแรงดันน้ำเพื่อจะขับเรือที่น้ำหนักห้าตันห้าตันครึ่งเนี่ยให้มันขับเคลื่อนเรือเดินหน้าถอยหลังไปได้เราก็เลยเอาแนวความคิดกังหันชัยพัฒนาของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาประยุกต์ใช้ก็คือใช้ขับเรือด้วยแล้วก็เติมออกซิเจนให้กับน้ำที่แหล่งน้ำที่เราไปเก็บวัชพืชด้วย
สำหรับนวัตกรรมเครื่องกำจัดวัชพืชลอยน้ำแบบบดละเอียด ถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อนำไปสู่การใช้ประโยชน์ทางการเกษตรของชุมชนโดยรอบเขื่อนกฟผ.
ช่วยลดปัญหาวัชพืชลอยน้ำไหลปิดกั้นช่องทางน้ำไหลของโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนต่างๆ ตลอดจนคลองผันน้ำของโรงไฟฟ้าท้ายเขื่อนกฟผ.นอกจากนี้ยังแปรรูปวัชพืชลอยน้ำที่ผ่านการบดละเอียดเป็นอาหารสัตว์และปุ๋ย เพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างอาชีพให้กับชุมชนด้วย